ขันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ 35 หรือ 40 เมตรนะครับ ราวๆนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เป่าบั้งก๋อยนะครับ หรือว่าเป่าหมากตอด ลองดูนะครับ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เสียงขันใกล้มากนะครับ เสียงอยู่ใกล้มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เป่าตอดดูนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ครับผมก่อนอื่นผมก็ต้อง ให้ดูนะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือ ไก่มันจะมาคุยเขี่ยฟากทางนู้นทางนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเหลือช่องไว้แค่ตรงที่ผมทำบ่วงลวดเอาไว้นะครับ เห็นลวดนะครับ แล้วก็จะมีกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ไผ่แห้งๆนะครับ ฟากทางนู้นมันก็หากินนะครับ ถ้ามันจะมาทางนี้ก็ผมก็มีวงนี้อีกวงหนึ่งนะครับ นะเห็นลวดนะ ผมใช้ลวดเบอร์ 11 นะครับ ไม่ขาดนะครับ เบอร์ 11 จะติดคอหรือติดขาก็ไม่ขาดนะครับ แล้วก็จะมีใบไม้แห้งนะครับ นะ มันจะเป็นป่ารก แล้วก็ตรงนี้จะมี เป็นกอไผ่แค่ไม่กี่กอ แล้วผมก็จะทำบ่วงเอาไว้หมดแหละนะครับ ทำบ่วงเอาไว้ตรงไหนที่มัน คิดว่าจะใช่นะครับ ผมเสียเวลาทำบ่วงไปพักหนึ่งนะครับ ตะวันขึ้นเริ่มสายแล้วครับ ผมต้องรีบไปทำเวลานะครับ ไปครับ ครับผมอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ บั้งก๋อยหรือว่าหมากตอดนะครับ ที่ผมจะใช้ เรียกไก่มานะครับ มา เผื่อมันจะติดกับนะครับ บริเวณที่ผมวางเอาไว้นะครับ โอเคครับ ผมได้ยินเสียงไก่ตัวเมียก๋อยนะครับ บินข้ามหัวมาเลยนะครับ เห็นไหมครับอยู่บนเถาวัลย์นะครับ หวังว่าทุกคนคงเห็นนะครับ บินข้ามหัวผมไปแล้วก็ไปยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นครับ ครับผมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกระตากนะครับน่า จะลงแล้วก็ติดบ่วงลวดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูครับผม โอ้ยมีแต่ขนครับ โอ้น่าเสียดายนะเนี่ย หลุดครับบ่วงหลุด โอ้ ส่วนอีกอันยังไม่นั่นครับ ไม่ผ่านนะครับ ทางนู้นก็ไม่ผ่านนะครับไม่เดินผ่านนะครับ มาเดินผ่านช่องนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูนะครับ ผมน่าจะพัน ลวดไว้กับ หลักไม้ไผ่ไม่ดีนะครับนี่ครับมันน่าจะหลุดตรงนี้นะฮะ มันน่าจะหลุดตรงนี้ ไอตัวที่ติดไก่ไปอ่ะผมน่าจะพันไม่ดีนะครับ โอ้น่าเสียดายครับ น่าเสียดายมาก ทิ้งแต่ขนไว้ดูต่างหน้านะครับ นั่นแหละครับก็ อย่างน้อยก็แสดง ให้เห็นว่ามันได้ผลนะครับก็มาแล้วก็เหลือแต่ขนอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ผมว่ามันคง ก็เวลามันติดนะครับ มันจะดิ้นแรงนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าสายล่าก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ น่าจะเข้าใจว่ามันจะดิ้นแรงขนาดไหนนะครับไอ้พวกไก่เนี่ยนะครับ ไก่ป่านะครับ ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับ เวลาติดจะได้อยู่นิ่งๆให้เรา จับ เราอะไรได้นะครับ มันก็ต้องกระเสือกกระสนบิน หาทางเอาตัวรอดอยู่แล้วแหละนะครับ สุดท้ายก็ได้แต่ขนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าวิธีนี้นี่คือ ได้ผลนะครับ โอเค นี่ก็สายมากแล้วนะครับ ตะวันเริ่ม ขึ้นสูงแล้วครับ น่าจะ7 โมงเกือบ8 โมงแล้วแหละนะครับ ผมต้องรีบกลับบ้านนะครับ ก็ต้องขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจนะครับก็ ติดตามด้วยนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมี ก็นะครับในแนวเดินป่านี่แหละนะครับ ในใครชอบสายป่าสายล่านะครับ แล้วก็จำพวก ทำมีดทำอะไรนะครับ ก็จะนะครับดูวิธีการทำของผมได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ